สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมนะก็ยินดีต้อนรับนะฮะทุกท่านนะ มาพบกันเช่นเคยนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับมี แนวทางนะครับผมนะเป็น สูตรนะครับ3ตัวมาครบนะครับงวดที่แล้วนะครับผมนะก็สูตรนี้นะครับสูตรนี้ใช้จริงนะครับผมนะ เข้าก็เพิ่งเข้าเนาะเพิ่งเริ่มเข้างวดที่แล้วนะเพราะว่าเราทำสูตรมา งวดที่แล้วเนี่ยเป็นงวดแรกหลายสูตรเลยนะครับแล้วก็เข้าค่อนข้างหลายสูตรเลยแล้วก็มีสูตรนี้นะครับที่เข้านะครับผมนะเป็นมาครบ3ตัวนะฮะ18ชุดนะครับผม18ชุดเนี่ย ก็เดี๋ยวลองเอาไปตัดกันดูอีกทีนึงนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูแนวทางกันนะครับก็มีหลายคนนะครับผมนะ ขอกันเข้ามาเยอะนะครับอยากเห็นสูตรนะผมก็รีบมาทำให้นะครับผมโอเคนะทุกท่านนะตรงนี้นะครับเดี๋ยวมาดูงวดที่1กันก่อนนะครับผมทุกท่านสักครู่นะ เดี๋ยวมาดูงวดที่1ส่วนสูตร2ตัวนะครับผมนะมาครบ งวดนี้หลุดนะครับงวดนี้หลุดนะ เดี๋ยวผมจะ นำไปแก้นะครับผมนะแล้วก็จะเก็บสูตรนั้นไว้ด้วยนะครับเก็บสูตรที่เราทำไว้ตอนแรกนะครับเอาไว้เป็นสถิตินะครับผมนะอันนี้งวดที่แล้วก็เข้าไปนะครับโอเคทุกท่านเดี๋ยวมารับชมกันได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับงวดแรกนะครับ สำหรับงวดแรกนะครับผมนะเลขที่เข้านะเลขที่เข้าเนี่ยเป็น597นะครับ597 597นะผลคำนวณที่ได้นะครับผม เป็น5เป็น7เป็น9นะครับผมนะสำหรับตรงนี้ อันนี้เข้าหมดเลยนะ3ตัว โอเคถัดมานะครับงวดที่2งวดที่2เนี่ยรู้สึกว่าจะเข้าแค่2ตัวนะครับผม เนี่ยเป็นหลัก ร้อยกับหลักหน่วยนะครับผมนะ ส่วนงวดที่3นะครับ งวดที่3นะฮะ ได้เป็นนี่นะครับ8 7 6นะครับผมมาตามนี้นะครับผม นะทุกท่าน เดี๋ยวช่วงท้ายๆคลิปเดี๋ยวมีอะไรมาบอกอีกทีนึงนะครับผมนะตรงนี้นะสำหรับสูตรนะครับ โอเค ถัดมานะครับงวดที่4งวดที่4เราได้เป็น6นะครับ1นะครับผมนะ8 1 6 8นะครับผมและที่เข้าไป ถัดมานะครับถัดมาได้เป็น9เนาะ1 9นะครับ โอเคนะครับ ถัดมางวดนี้นะครับผมงวดนี้ได้เป็น6นะครับ4เป็นหลัก10แล้วก็2นะครับนะเป็นหลักหน่วย ตามนี้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมงวดที่7นะฮะ งวดที่7 0 1 2 0 1นะครับ2นะครับผมที่เข้าไปนี่ ถัดมานะครับผมนะถัดมาเป็นงวดสักครู่นะถัดมาเป็นงวดนี้นะครับก็งวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วเป็น196นะครับผมที่เข้าไปเนี่ย นะครับ นี่ งวดนี้ก็ขอให้มาต่อนะครับอย่า มาเบิ้ลเลยแล้วกันนะครับผมนะถ้าจับคู่เนี่ยได้ประมาณ18ชุดนะครับผมนะสูตรนี้นะครับผม นะฮะอย่ามาเบิ้ลนะครับถ้ามาเบิ้ลเนี่ยอาจจะ ต้องมีหลายเลขเลยนะเพราะว่าเลขเขาก็ไม่เบิ้ลมา3งวดแล้วนะครับมีไม่เบิ้ลไม่เบิ้ลไม่เบิ้ลอันนี้เบิ้ลนะครับผมนะ มาคู่กันนะครับแล้วก็ตรงนี้ไม่เบิ้ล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 นะครับผมนะ อันนี้เบิ้ลนะครับผมนะถ้าเบิ้ลเนี่ยอาจจะ18ชุดนี่อาจจะไม่อยู่นะครับผมนะสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับผมนะยังไงเดี๋ยวสูตรเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาจับไปเทียบชนอีกทีหนึ่งนะครับผมทุกท่านนะ โอเคเดี๋ยวมาดูการคำนวณกันดีกว่านะครับ การคำนวณนะฮะ อันไหนเอ่ย สูตรสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอดู สูตรอันนั้นก่อนผมเอาไว้ไหนเนี่ยผมลืมแล้ว ก็เดี๋ยวมาต่อกันนะครับผมนะเมื่อกี้นี้ มีพัสดุนะครับผมนำมาส่งนะครับผมเจอแล้วนะครับสำหรับ สูตรนะครับผมนะนี่วิธีคำนวณอันนี้เดี๋ยว อันนี้เป็นงวดที่แล้วนะครับผมนะที่ใช้จริง สักครู่นะ ผมหาปากกานะครับ สำหรับงวดนี้นะครับผมนะเลขที่เราต้องใช้คำนวณเนี่ยก็ อันนี้ผมจะเก็บเอาไว้เนาะ1 2 3ก็จะได้เป็น3นะครับผมบวกด้วยนะครับ บวกด้วยหลัก10นะครับผมนะก็จะได้เป็น0บวกด้วย3ตัวครั้งที่1นะครับผมนะ เป็น8แล้วก็บวก7นะ บวก7นะครับผมนะเนี่ยวิธีคำนวณนะทุกท่านนะเนี่ยตรงนี้ใช้เป็นหลักหมื่นนะครับผมนะทุกท่าน ใช้เป็นหมื่นนะครับผมนะ 13,000นะครับผมนะแล้วก็10นะครับเป็น10ล่างนะครับผมนะ ล่าง3นะครับผมเนี่ยครับแล้วก็หลักร้อยนะฮะเนี่ยครั้งที่1เป็นหลักร้อยแล้วก็ใช้หลักหน่วยนะครับผมนะ เนี่ยนะครับ วิธีคำนวณตามนี้นะครับแล้วก็วิธีบวกนะครับตามนี้เลยบวก1บวก1บวก1ส่วนงวดนี้นะครับผมนะผมคำนวณได้มาประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยทุกท่านนะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น1 1 1เอ้ยเป็น1 1 1บวกกัน3ครั้งได้เป็น3นะครับ ส่วน0ก็บวกกัน3ครั้งได้เป็น0แล้วก็ใช้เป็นเลข8นะครับ1ครั้งแล้วก็เลข7นะครับผมนะตรงกันเรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาคำนวณตรงนี้กันนี่เป็น8นะครับผมนะผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็จะได้เป็น8นะครับ ตรงนี้นะ อันนี้เดี๋ยวผมขอเขียนไว้ก่อนนะ196นะครับผม อันนี้ก็จะได้เป็น8นะครับ บวกด้วย1ก็เป็น9นะครับ9บวก1นะครับผมนะได้เป็น0 0บวก1ได้เป็น1นะครับ แล้วก็นำมาบวก2นะครับ1บวก2ได้เป็น3นะครับ3บวกด้วย3บวกด้วย2เนี่ยได้เป็น5นะครับผม สำหรับเลขงวดนี้นะครับผมนะก็เป็นตามนี้นะผมจะใส่นี่ไว้ด้วยนะครับ ผมจะแยกกระดาษด้วยนะครับ เพราะว่าอันเก่าเนี่ยเริ่มอันนี้แล้วนะครับ เริ่มแบบ <laughs> สภาพเริ่มใช้ไม่ได้แล้วนะครับผมนะเพราะว่าหยิบจับบ่อยนะครับผม เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวจะมีสูตร2ตัวด้วยนะ สูตร2ตัวมาครบนะครับผมนะงวดที่แล้วเดี๋ยวผม เอามาให้ดูนะทุกท่าน สักครู่นะครับทำอันนี้เสร็จก่อนนะครับ อันนี้นะครับสำหรับงวดนี้จะได้เป็น8 9 0 1 3 5นะครับผมนะ อันนี้นี่อันนี้ก็เข้านะ อันนี้เป็นงวดที่16 มิยอนะครับ65นะครับนะใช้จริงงวดนี้ถูกไปนะครับ มาครบมาครบ โอเคอยู่นะตรงนี้นะครับ อันนี้ผม จดไว้ก่อนนะครับ จดไว้ก่อนเพราะว่า กระดาษนี้มันเริ่มอันนี้แล้วทำไว้2อันดีกว่านะครับ เวลาหยิบจับอะไรเนี่ยจะได้เนาะ มันเริ่มอันนี้แล้วอะสภาพเริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอ คิดงวดใช้จริงก่อนนะ อันนี้เป็นงวดประจำวันที่1นะ มิยอนะครับนะ บางท่านก็เข้ามาถามเนาะถูกจริงหรือเปล่านะครับ ก็ ลองย้อนคลิปกลับไปดูนะครับ บางท่านนี่ เรายังไม่เคยติดตามกันหรือว่าอะไรเนาะแต่จริงๆอ่ะสูตรเลขเนี่ยผมทำมาหลายปีแล้วนะครับทำมาประมาณ2นะครับโอ้ผมทำมานานแล้วประมาณ 2-3 ปีแล้วนะครับ ผมนะที่ผมทำสูตรเลขเนี่ยนะครับ แล้วก็หายไปพักหนึ่งนะครับ ผมแล้วไปทำเลขลาวกับเลขนอยนะครับผม เลยไม่ได้มาทำรัฐบาลให้เลยนะครับ ผมทำมา 2-3 ปีแล้วนะครับสำหรับ สูตรเลขเนี่ย ก็ตามนี้เลยนะครับ สำหรับงวดประจำวันที่ 16 นะ มิถุนายน 65 นะครับ ถัดมานะครับ มาดูมาครบนี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผมนะอันนี้เดี๋ยวผมขอจดสถิติไว้ก่อนนะครับงวดที่แล้วนะครับงวดนี้หลุดนะครับผมนะเข้าเลขเดียวนะครับ เข้าเลขเดียวเดี๋ยวผมจะมาทำให้ใหม่นะสำหรับสูตรนะครับ เดี๋ยวผมมาทำให้ใหม่แล้วก็เดี๋ยวจะ เดี๋ยวผมทำให้อีกทีนึงนะครับแล้วตรงนี้เดี๋ยวผมมาเก็บสถิติกันก่อนนะครับนะแล้วก็วิธีคำนวณนะครับ นี่นะครับ สำหรับวิธีคำนวณนะครับ สูตรนี้เนี่ยเราใช้เป็น เราใช้เป็นตรงไหนเอ่ยนี่เราใช้เป็นหลักหมื่นนะครับผมนะเป็นเลข1 1ครั้งแล้วก็ใช้หลักร้อยนะครับหลักร้อยก็เป็นเลข1นะครับผมนะ แล้วก็ใช้เป็น3ตัวครั้งที่3ตัวครั้งที่1นะครับผมนะ3ตัวครั้งที่3นะครับเป็นหลัก10นะครับก็จะได้เป็น เลข1นะครับผมนะเดี๋ยวมาคำนวณกันตรงนี้นะครับได้เป็น3นะครับผม ได้เป็น4นะครับ ได้เป็น5ได้เป็น5นะครับผมนะ5บวก3ได้เป็น8 8บวก3ได้เป็น1นะครับนะ อันนี้งวดที่แล้วอันนี้ผมขอเก็บสถิติไว้ก่อนนะเผื่อท่านใดที่อยากได้สูตรก็ตามนี้เลยนะครับผมนะตามนี้ใช้หลักหมื่นนะครับผมทุกท่านนะ หมื่นนะครับแล้วก็ใช้เป็นหลักร้อยนะครับ อย่างละ1นะฮะแล้วก็ใช้เป็นไอ้นี่เป็นหลัก10นะครับเป็น3ตัวครั้งที่3นะครับผมนะบวก1บวก1บวก3บวก3นะครับผมอ่ะตามนี้เลยอันนี้ผมเก็บสถิติก่อนนะครับส่วนสูตรงวดนี้เดี๋ยวผมทำให้อีกทีเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับผมนะรอรับชมได้นะครับ สูตรหลักร้อยนี่เราเก็บสถิติไว้ งวดที่แล้วออกเป็น02นะครับ ส่วนงวดนี้รอก่อนนะครับงวดนี้นี่หลุดนะครับผมนะมาไม่ครบนะครับแต่ยังมาอยู่นะครับก็มาแค่ตัวเดียวนะครับตรงนี้ มาตัวเดียวนะครับผมก็จะไม่ให้ จะให้ไม่ให้หลุดก็จะแปลกนะครับผมนะเพราะว่าเข้ามาเนี่ยตั้งแต่1 2 3 4 5 6 7 7งวดแล้วนะครับมาหลุดงวดที่8นะครับงวดที่9นี่อาจจะเดินต่อนะครับหรือเปล่านะครับ เนี่ยเดี๋ยวรอดูนะครับเดี๋ยวผมจะจับสูตรมาให้ใหม่นะครับเดี๋ยวดูสูตรมาให้ใหม่นะทุกท่านนะ จะหลุดบ้างผิดบ้าง คำนวณมา <laughs> ถ้าคำนวณมาแบบสูตรเนี่ยถ้าคำนวณมาทั้งปีเนี่ยแล้ว เลขเนี่ยเข้าทุกสูตรเนี่ยผมคิดว่านะ มันยากนะครับนะมันยากมากนะครับ เพราะถ้ายิ่งเลขยิ่งน้อยนะครับเลขยิ่งน้อยเนี่ยโอกาสเสี่ยงก็ยิ่งสูงนะครับแต่ถ้าเลขเยอะๆเลขมากๆเนี่ย5 6 7ตัวเนี่ยแล้วก็5 6ตัวนะแล้วก็ใช้เป็นแค่ตัวเดียวอย่างเงี้ยอันนี้อ่ะเข้าก็มีโอกาสอยู่นะครับผมนะสำหรับสูตรปีหนึ่งนะฮะ อันนี้แต่อันเนี้ยคือสูตรที่เราเนี่ยมีอยู่5ตัวนะจับคู่2ตัวนะครับจับคู่2ตัวนะครับก็ถ้าจะหลุดมันก็ไม่แปลกเนาะว่าเนาะ เข้ามา8งวดเข้ามา7งวดแล้วนะครับผม ถ้า6ตัวนี่ถ้ามี6ตัวมันก็จะเป็นมันก็จะได้ชุดเยอะไปอีกเดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะทุกท่านนะ7 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ชุดนะครับผมนะ ชุดนี้มี 10 ชุดนะครับผมนะ จะให้หลุดบ้างก็ไม่แปลกนะมีแค่ 10 ชุดเองนะครับผมนะในนี้นะครับ5ตัวเนี่ยมี 10 ชุดเองนะ สำหรับมาครบล่างนะครับมาครบล่างมี 10 ชุดก็ไม่แปลก นะครับ ถ้าเป็น 18 ชุด 18 ชุดก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ <laughs> อันเนี้ยสองตัวนะ18 ชุดก็ ไหนจะกลับอีกก็เยอะเหมือนกันนะครับเยอะเหมือนกันนะถ้า18 ชุด รวมกัน30กว่าชุด40กว่าชุดเนาะเพื่อนๆเนาะเอาไหมลองดูไหม ลองดูไหมครับจะให้ผม ทำเป็น18ชุดดีไหมทุกท่านตรงเนี้ย หรือว่าจะเอาสูตรใหม่นะครับยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับใครที่ดูคลิปจบนะครับอย่าลืมฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับใครที่อยากให้ทำเป็นสูตร18ชุดดีหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเอาสูตรเท่านี้ดีนะครับ อันนี้มี10ชุด ถ้าผมเพิ่มตัวเลขไปอีก1ตัวนะครับก็จะได้6ตัวนะ6ตัวแล้วถ้าจับคู่กันถ้าจับคู่กันนะ อันนี้1 2 3 4 5 6 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอ้15ชุดเองทุกท่านนะ15ชุดนะครับ15ชุดเนาะ3 4 5 5 5 4 3 2 1เดี๋ยวผมขอคิดกันนะ5 4 3 2 1นะฮะ ครับ ตอนนี้ อันนี้ได้เป็น6นะครับผมนะ ส่วน ได้เป็น6อันนี้ได้เป็น9 15ชุดนะครับผมนะนี่15ชุดนะครับ15ชุด ให้ผมเพิ่มตัวเลขไหมนะครับผมนะยังไงก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์ไว้นะครับผมนะ อย่าลืมฝากคอมเมนต์ไว้นะตัวนี้นะครับผมนะเอาเป็น15ชุดนะครับเอาเป็น15ชุดนะ มาครบเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะทำเดี๋ยวสูตรใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมมีแน่นอนนะครับเดี๋ยวมีแน่นอนเดี๋ยวทำให้แน่นอนไอ้สูตรมาครบ2ตัวล่างเนี่ยนะครับ นะถ้าเอา15ชุดเนี่ยบอกผมด้วยนะครับอันเนี้ยถ้าจับคู่กันจริงๆได้แค่10ชุดเองนะครับผม นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะ ยังไงแล้วก็เนาะ อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับพร้อมกระดิ่งไว้ด้วยนะเวลาผมลงคลิปเนี่ยจะได้รับการแจ้งเตือนนะครับผมโอเคก็ขอบคุณมากๆที่รับชมคลิปกันจนจบแล้วก็ยังไงอย่าลืมฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมนะว่าจะเอายังไงดี <laughs> ช่วยผมคิดหน่อยนะครับผมบางทีก็ ตื้อเหมือนกัน <laughs> คิดแต่ตัวเลขนะครับผม นะฮะก็ทำเพิ่งทำแบบเพิ่งกลับมาทำงวดแรกนะมันจะใช้เวลาหน่อยนะครับ นะแต่ก็มีสูตรเข้าเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะเอาพยายามลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวรีบลงให้นะสูตรที่เข้านะครับนะโอเคนะครับนะยังไงก็มีประมาณเท่านี้ไว้เจอกันนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผม